สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ สวนของเราจะพาเพื่อนๆเข้าครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอะไรเอ่ยครับนี่ครับ เนื่องจากฝนตกลมแรงนะครับกล้วยล้ม กล้วยยังไม่แก่ดีเลยครับกล้วยน้ำว้านะครับก็เลย นึกเมนูขึ้นมาได้นะครับจะเอามาทำเป็น แกงกล้วยนะครับ ใช้พริกแกงเผ็ดนะครับเครื่องแกงมีพริกแกงเผ็ดเนี่ยนะครับ เป็นสำเร็จรูปมาเลยนะครับ แล้วก็กะทิกล่องนะครับหมูบดก็ประมาณสักสามขีดสี่ขีดเนี่ยครับกล้วยผมใช้ประมาณสิบสองลูกนะครับเพื่อนๆเอามาปอกเปลือกออกนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นลักษณะนี้นะครับ อ่าที่ลักษณะนี้แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับ แล้วก็ส่วนที่จะใส่เพิ่มไปก็มีใบมะกรูดกับใบโหระพานะครับไว้ใส่ตอนท้ายนะครับ เพื่อให้ น้ำแกงมีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เพื่อนครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่กะทิลงไปพอประมาณนะครับ เปิดไฟกลางนะครับ กะทิลงไปโดยประมาณ ตามด้วยเร่งนิดนึงก็ได้ครับเร่งแก๊สนิดนึงแล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ด ประมาณนี้นะครับเราจะแกงประมาณสองถ้วยแกงนะครับ ก็ใส่ลงไป คั่วพริกแกงกับกะทินะครับคั่วให้กลิ่นหอมเลยนะครับสักพักหนึ่งนะครับ แล้ว เราค่อยใส่หมู หมูที่เห็นอยู่นี่นะครับเพื่อนๆเนื่องจากเป็นหมูที่เราแช่ช่องฟรีซไว้นะครับมันแข็งนะครับมันจับ เป็นน้ำแข็งเราก็เลยเอามาลวนก่อนนะครับ อาจจะง่ายต่อการ เอามาปรุงนะครับ เดี๋ยวผมคั่วอีกสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ หลังจากพริกแกงหอมดีแล้วนะครับคั่วจนหอมดีแล้วก็ใส่หมู หมูหมู หมูสับลงไปเลยนะครับใส่หมูสับลงไปเลย อันนี้สไตล์ของเรานะครับถือว่าเป็นสไตล์ท้ายสวนก็แล้วกันนะครับ ใส่หมูสับลงไป คั่วให้นัวนะครับคั่วให้นัวก่อน จากนั้นก็เพิ่มกะทิลงไปอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ เหลือกะทิไว้ตบท้ายตอนใกล้เสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจากนี้ไปเราก็จะเติมเป็นน้ำนะครับเอาน้ำเติม พอน้ำเดือดเราค่อยใส่กล้วยนะครับ แล้วก็ปรุงรส ตอนท้ายนะครับ ต้องการ หวานเค็มหรือพอดีก็แล้วแต่รสชาติที่คนชอบนะครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำนิดหนึ่ง ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วมาใส่กล้วยกันนะครับ โอเค ได้เวลาใส่กล้วยแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วอันนี้ผมเพิ่มน้ำไปอีกแก้วหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อกว่า กล้วยจะสุกเดี๋ยวน้ำจะแห้งนะครับ กล้วยนี่แช่น้ำเกลือกันกล้วยดำนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ ตั้งไฟไปจนกว่ากล้วยจะสุกนะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับ เค็มอมหวานนิดนึงนะครับแล้วก็ ใส่ ใบโหระพากับมะกรูดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูใกล้สุกอีกทีนะครับ ครับเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ใส่ กะทิที่เหลือลงไปเลยทั้งหมดเลยนะครับใช้กะทิประมาณกล่องหนึ่งนะครับ จากนั้นตามด้วยโหระพากับใบมะกรูดนะครับโรยลงไปเลยฉีกซะหน่อยนะครับใบมะกรูด คลุกให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้กล้วยก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับท้ายสวนม่วนเกษตรรุ่งมาบอกหมดนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ